สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกายกาย ชาแนลก็พามาเลาะ ทุ่งนาข้าวอีกแล้ว วันนี้วันนี้ว่างก็เลยมาเลาะสวน ของอานะคะ อันนี้คือ แถวนี้เขาเรียกมะนาวลูกใหญ่ แต่ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเขาจะเรียกลูกอะไร แต่มัน มันลูกใหญ่มาก เลาะสวนวันนี้ เป็นสวนเกษตรผสมนะคะ มีเงาะ มีมะนาว ลำไย แล้วปีนี้เงาะก็เป็นน้อย เป็นน่าจะเป็นปีนี้เงาะจะเป็น เป็นสองฤดู ฤดูที่แล้วก็เก็บขายไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ฤดูที่สอง แล้วก็เป็นทุ่งนา อันนั้นบนเขา อันนี้รอบที่สอง กำลังจะเก็บขาย ปีนี้เงาะเป็นน้อยค่ะ สวนของอาจะเป็น สวนเกษตรผสม มีเงาะ มีลำไย มีมะม่วง มะนาว มะขาม กล้วย ฝรั่ง เรามาชมสวนของอาแล้วเราก็จะไปไปเป็นต้นแบบนะเราจะได้ไปทำมั่ง อันนี้ก็คือดอกกระเจียว ดอกกระเจียวอันนี้กินได้นะคะ เขาเอามาปลูก ถ้าใครจะมาเที่ยวก็ติดต่อได้นะคะ มาชมสวน เกษตรผสม เข้ามาชมได้ค่ะ ชมฟรี ที่นี่เราอยู่ในหุบเขานะคะ สัญญาณก็จะไม่ค่อยมี แต่ว่า เอ่อเราใช้แผงโซลาร์เซลล์ เราจะมี น้ำ ใช้เอง มีไฟฟ้า นี่ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ติด สวนน่าอยู่มากค่ะ ถ้าใครต้องการจะมาเที่ยวชมสวนก็ติดต่อได้ค่ะ เป็นสวนผสม เกษตรผสม วันนี้ก็พาเลาะเลาะชมสวนแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาเลาะชมใหม่ สวัสดีค่ะ